ไม่ต้องเป็นห่วงกูเก่งอยู่แล้ว
เจ๋ง
สุดยอด
โคตรเอา
ไอ้แบงค์ลงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้อีกแล้ว
นี่ยิงก่อนเลยมึงแม่งร้อง
Round one. Beginning ring countdown.
ซองครับเผื่อคนเล่น เผื่อไม่เครียดจริง
New kill leader appointed.
And so it begins.
เฮ้ยคุณแปด
Optics here. Sniper.
จริง
Color will make them easier to spot.
ดอกเหมือนอยากให้กูเล่นนะไอสัตว์
We've got time, but not much. Backpack here. Level 2.
I can use that.
Volt SMG here.
30 seconds left and the ring's close.
นะครับนี่
Stand back. Rupturing this hold.
โอ้
Setting up shop.
All things die. Even champions.
My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
วงบีบแล้วเป็นไงล่ะเร็วปะล่ะ
Launching to a new angle.
Time's up and we're not in the ring. Move now.
ยังมีของอะไรที่น่าสนใจอีกไหมโอ้โหหมดแล้ว มีแบต2อัน
แค่นั้นนะ
ตลาดเละ แต่แบบอันหนึ่งเพื่อเขายิงกันนะ เราช่วยเขานะ น่ายิงในมือนี่
ใช่
Enemy over there. Don't let them see you.
เมืองกะโหลกปะ
R301 here.
โอ้ยก็พอเลย
หาสาม
ปะช่วยเขา เขาน่าจะเหนื่อยกันมากละ ทำไมมันอยู่ไกลๆวะ
ติดไม้ติดมือหน่อย
เราจะไปเอาเขาหรือเขาจะเราไปเขาเอา จบแล้วแต่ปะ
อยู่ไหนกันนะ อยู่นี่
Enemy there.
ฝั่งนู้นเลย ข้างข่าวบินอยู่นู่น
I've added a variable.
ชื่อเสียงแล้วอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นข้างบนนะ
โอเค
กูก็ขึ้นข้างบนมาแล้วเนี่ย
หมายถึงมันเหรอ
เฮ้ย
ไม่กูหมายถึงข้างบน
ในนี้มีเกาะม่วงนะ
Evo shield here. Level 3.
That's mine.
เดี๋ยวนะมันยังไม่รู้ตรงนี้เลยเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
เห็นไหมปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่
I see someone over there.
นี่
90
Right here.
ตัวนี้
เดี๋ยวจะน็อก
กลางอากาศข้างบนล้ม
Enemy down.
ตามมา
Reloading.
ตัวนี้ตัวนึง
มันโดดขึ้นมาช่วยว่ะ
Taking fire.
ก็แตกก็แตก
Cracked an enemy shield.
Taking fire.
90
กูลงไปช่วยมึง
จะตายแล้วเวทจะตายแล้วข้างในอ่ะ
Reloading.
แม่งล่วงไปละ
ไม่น็อกใช่ไหม
น็อกไปแล้วเวทน็อกแล้วกูอ่ะข้างในหน้าแบ็ค
น็อกจะน็อก
ลงไปไหน
ตาย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดหมด
หมดเลย
Half the squads are down.
What gun?
There's a fool killed every minute.
ไอ้พวกนี้ไกลกันผมให้ปิ้วให้กูเนี่ยแหละแม่ใครเลย
Oh look. Anyone up for some healing? Watch my back. I'm healing.
เหิมเกินไปแล้วพวกนี้ขอเป่าฟ้าหน่อยนี่ได้แล้ว
Hell of a time to go shopping.
แม็กโวทองนั่นแหละจัดไป
Mama's got a brand new bag.
โอ้ไม่มีสต็อกเลยแปดก็ได้มั้ย
Hold on, I need to heal.
ไหนวะทำไมมันล้มง่ายๆมันโอ้ไกลปะวะไปไม่ไกล
ไหวอยู่
Recharging my shield. Current angle sucks.
ทำไมพวกนี้มันดู easy อย่างวะ
เมื่อกี้มันเงยหน้ามองข้างบนแบบเหมือนมันมองข้างคาวแล้วมันจะโดด พอกูยิงปุ๊บมันโดดพอดี แล้วก็ค้างอยู่กลางอากาศนานๆกูสอยไปอีกหน่อย
Hold on.
เหมือนการเล็งอะไรมาโอ้ยเฮียรุ่นเร็ววะ
This sector.
เหมือนจะใกล้นะแต่ไกลใช้ได้
Healing up.
น่าทำเนี่ยโอเค
Administering medical aid.
Echo's picked a sweet angle. Moving.
Round two. Beginning ring countdown.
Long way to the next ring. Hold on, I need to heal.
Attention. Delivering replicator.
Administering medical aid.
Watch my back, I'm healing.
โอ้โห
ใกล้
I see an enemy over there.
คนนี้
Spotted a subject over there.
อ๋อเมื่อกี้มันยิงกับตรงนี้
There's someone over there.
เห็นแล้วเฮ้ยมันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้วเอาละหามุมหลอยดีๆเฮ้ย
อ้าว
I cracked the target's
ไอ้เหี้ยเข้าหัวด้วยนะใช่ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเหี้ยแม่งหัวมึงนี่เอง
Reloading.
ตกใจหมด
Reloading.
โอ้โหเราเข้ามาด้วยกันนะเมื่อกี้
เหี้ยเมื่อกี้มึงอยู่ทางซ้ายไงแต่เสียงมันอยู่ขวาอ้าวจบแล้วเหรอ
เงียบกิ๊บ
น่าจะ
สลิงไปไหมสลิงไปคิวไหมเฮ้ยมันโดดหนีไปแล้ววงไปทางนู้นด้วย
Let's move to this sector.
เอ้าล้มเฉย
Enemy down.
ตามได้ปะยิงซ้ำช่วยยิงซ้
โอ้โหหลบไม่ได้
ำกูสลิงไปนะ
มาชุบเหรอเพื่อนมาชุบกับเราอ่ะ
Shattered an enemy shield.
คนเลว
จะล้มจะล้ม
Watch out. Enemy there.
รังแกคนอ่อนแอ
Reloading.
กำลังหามุมยิงอยู่เฮ้ยหลังหินนี่ยิงได้ยิงได้ยิงเลย
Distant. I've wounded them.
60เข้าเรื่องอีก14
มีตัวจ้ำช้าด้วยตัวนึง
มันจะน็อกมันจะน็อก
50ขอแตก
มันน็อกอยู่คนนึงมันน็อกอยู่คนนึง
I cracked the target.
เข้าเนื้ออยู่
ก่อแตกหมดก่อแตกหมดก่อแตกหมด
Subject damaged. Ring is in close proximity.
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้แบ็คยิงด้วย
I hurt them.
มันน็อกอยู่คนนึงมันน็อกอยู่คนนึงเห็น
ล้มอีกตัวหนึ่ง
Enemy down.
ตัวร้ายเหลือเกิน
Taking fire.
Reloading.
Ring
Delivering frag.
ตายไปหนึ่งตัวแล้วซ้ำไปตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวแล้วทีนั้น
Took care of that one.
Clean kill.
Recharging my shields. We've got 30 seconds to get to the next ring.
วิ่งหนีไปแล้วอะ เข้าทางไป แล้วอะ
You go down, I'm not carrying you.
อะไรวะเนี่ย
กำลังขึ้นไปหา
อะไรเข้าถ้ำไปแล้วอะไม่รู้เก็บไปยังน่าเก็บไปเรื่องไปแล้วมั้ง
น่าจะเก็บแล้วนะ
ไม่ได้เก็บนะเมื่อกี้ยิงซ้ำบัตรฮาวไปแล้วมันก็วิ่งไปแล้วอ่ะมันวิ่งกลับย้อนกลับมาปะล่ะ
คนชั่ว
ไอตัวแรกตัวแรกน่าจะเก็บแค่ตัวแรก
นี่ไงเก็บเข้าซ้ายไปแล้วเนี่ย
มีคนชุบซ้าย
แบบเนี่ยในช่องซ้ายเนี่ย
Subject spotted. There. The trap is set. Data soon to follow.
ใครอยู่ใกล้กูวะ
The ring's closing. Let's not get caught up.
Placing
ออกมา
กำลังวิ่งอยู่
Spotted a subject right here.
โอเควิ่งกลับเข้าไปแล้วน่าจะหนี
น่าจะชุบมาตัวเดียวนะตัวหนึ่งน่าจะเก็บไปทัน
เฮ้ยวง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 
ดูเพื่อน
Ooh, I feel good about this care pack. Optics here. Mid-range.
ไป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 
ไป
ไปเติมน้ำเลือด
Launching to a new angle.
เฮ้ยมีคนชุบตรงนู้นอีกเห็นละ ยาลอยเด่นเลย
ไม่เจอท้ายปืนสไนเลย
รู้ว่ามีแค่ท้ายขาวเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่ล้มวะโอเคเข้าวงกัน
ทิศนี้เสียง
Enemy over there. I wonder what they found.
ไปขวาน่าจะเจอมัน
Incoming replicator.
ที่ชุบเนี่ย
Marvel of science.
โอ้โหยิงกันมันมาก
มีเสียงโรบ้า
นั่นไงวิ่งอยู่นะ
เสียงที่
I see an enemy.
เสียงที่ของอ่ะ กูขนาด
ทิ้งของด้วยอ่ะโลบ้า60โดนไป90แล้ว ก่อแตกโอเคนะก่อขาว
Reloading.
อยู่ไหนวะ ข้างในถ้ำเหรอ
น่าจะเข้า
ใช่มันวิ่งขวามา มันโยนมันทิ้งแบตไปด้วย
Here.
Placing an independent variable.
เนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย
Spy an enemy.
เฮ้ยเดี๋ยวไปอุดให้
เมื่อกี้มาดันประตู แต่เก็บแบตมาด้วย
Another variable for the lab rats.
มีแบต7อันแล้วกู
Variable added.
1 minute until the ring closes and
Gas trap deployed.
ซ้ายมือ จะล้มคนหนึ่ง
Throwing an arc star.
โลบ้าโดน60 70แล้ว
เอาแตก
น็อก
Reloading.
Down to subject.
Reloading.
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ได้
Recharging my shields.
โอ้มึงชุบได้แค่คนเดียวนี่นะ ไอสัตว์คนเดียวมึงยังอุตส่าห์ชุบ ไอ้เหี้ย
ไปดีกว่า
มันชุบได้แค่ตัวเดียวกูเพิ่ง
กูว่านึกว่าชุบกูไม่อยากเชื่อมันชุบแค่คนเดียวเพื่ออะไรวะ
ไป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 วง
ได้หนึ่งดีกว่าไม่ได้
โอ้โห
10 seconds until the ring closes.
ไอ้ยี่มันโคตรเสี่ยงอ่ะ
Grab what you need and let's go.
ไอ้ตีแม่งคงคิดว่าจะตามกูมาทำไม
แหม
โอ้ไอ้เหี้ย
เหยื่ออารมณ์ชั้นดี
โอ้แบบเกิดกาดแต่กูบอกเลย
มี7อันนะตอนนี้ตัวนี้สลิงได้
โอ้กูมีแปดอันแบ๊ก
Package coming down. Replenish
เก็บมาแค่สี่
แต่กูกระเป๋าทองเลยนะเว้ย เฮ้ยแมตตีข้างหน้า
กูยอม ข้างหลังเนี่ยเคลียร์
Mastiff shotgun here.
ดูที่มุมได้ใช้สไนอยู่ไหมเนี่ย เผื่อจะเปลี่ยน เอามาดีกว่าไอ้เหี้ยอันตรายพวกนี้มันชาร์จใกล้เร็ว
เราไปยึดบ้านแถวนี้ดีกว่าไหม
เออได้อยู่ จะเอากระสุนสไนไหมอ๋อไม่มีใครใช้เลยดีกว่า
เอาอะไรไปที่
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงมีสแกนใช่ไหม
เอ้ย
ใช่ปะเนี่ย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ย102ไม่ล้มได้ไงวะ
Reloading.
บนหลังคาบ้านสองตัว
ลงไปแล้ว
เจ็บแล้วน่ะ
โอ้ไม่ล้มสักทีวะเฮ้ยมันถึกอะไรขนาดนั้นวะไอ้ขี้ยืนตั้งเยอะ
Gas trap. Beware.
โอ้วงแม่งตีกลับว่ะ
My shield. Getting shot at.
Tossing an arc star.
หลังเสาหินนี้
Spotted.
Frag out.
ลงไปยัง
30ลงไปแล้วเข้าไปข้างใน
One
สองตัวเห็นสองตัวที่วิ่งไป
Stone's throw. Even if you throw like a baby.
สามแล้ว
ตามแล้วโอเค
ไอ้เออมายังไงวะ
หา
Let's do some shopping. Healing.
มันบิน
Added a variable.
มันบินนะ
Right here.
Backpack here. Level 3. Adding another gas trap.
มันบินเข้าวงอ่ะ ตัวหนึ่งน่าจะไปหมดละ
น่าจะไปหมดเลยแหละโอเคเราไปบ้าง
30 seconds left and the ring's closed.
เอ๊ะ ดูกดเผื่อมันกดหลังเราโอเคหน้าบินหมด ทองม่วงทองหมดเลย
โอ้ย
I see an enemy over there.
ดีเด้อไอ้เหี้ยเอ้ยไม่นะ
ออกขวาน่าจะมีที่ให้เล่นอยู่นะ คิดว่า
งั้นไปเลย
ไม่น่ามีคนจอง
We are close to the ring.
ต้องหามุมเล่นแล้วจังหวะนี้
อ่ะที่อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
Warning.
รีบเลยไอ้เหี้ยเดินทงโทอย่างเงี้ยสัตว์
Dying outside the ring.
ตอนนี้ให้ได้ ไม่ได้อีก
Find something here.
Need a new angle on this.
บ้านนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้ยหัว
บ้านมันอยู่บ้านเนินเห็นเห็นเห็น
Prey there.
เห็นเลย
Wrapped in level 3 shield. Whole pack is alive.
ตรงนี้ได้นะ
ไอ้ยบนหลังคานะโดนกดนะบ้านเนี้ย มันอยู่หลังคาเนี้ย
My sights, right here.
Enemy over here.
คนละตีกันดีกว่า
กูแบบโดนหนักเลยกูโหใส่คูณสองไข่คูณสี่แล้วแม่ง ถอยไกลแล้วยิงไม่โดนทั้งนั้น
โอ้โหฟังมึงเต็มไปหมดเลย
พังประตูเฮี้ยนี่ใครมีระเบิดวะ
ไม่มีอ่ะ
กูมีวางให้
Tossing an arc star.
ขวามือขวามือขวามือ
Taking fire.
เอาแบตกูแบตกูแบต
Recharging my shield.
โอเคก่อนเกือบแตกอ่ะ เอาให้ก่อนเกือบแตก
แม่นจัดเลย เห็นปืนใกล้นะแต่กู
Recharging shield.
Shop's open for business.
Recharging shields.
ไม่มีคูณสามเหมือนนั้นป่าวะกูอยากได้มากเลย
กูสามี
Optics here.
เดี๋ยวกูหยิบ
My favorite.
อย่าให้มันเข้าใกล้เราอย่าให้มันเข้าใกล้เรา
The kind that's all mine.
Firing.
โอ้โหแล้วยิงคนยากเลย
ก่อแตกตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้น
I spy an enemy.
เอ้ยตัวนี้น่าจะตัวเดียวนะไล่ไหม
Opening fire on our prey.
โอ้ยเฮีย
เข้าเลือดกระแต
ไม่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 แบ็คโอเคปะไม่ได้ตัวเดียว มากับฮอริซัน
Ring's close. 30 seconds to do up your laces. You trip, you die. Healing up.
ดึงของหมดแล้วเดี๋ยวจะดึงระเบิดเพิ่มไป ไหนดูวงดิโอ้โหเราก็เคลื่อนอีก ไม่กอด
ทำร้ายกูแก
The ring is close. I have shattered a
กูโยนก่อแตก
Reloading.
ต้องการความแม่นเสือกไม่แม่นก็ได้ เอาไปขวา
Warning. Ring movement in progress.
Reloading.
Trap set and waiting.
โอเคเคลียร์ไปตัวนึง
Trap set and waiting.
บ้านนี้อยู่ไม่ได้ด้วย
Mark.
เฮ้ยได้นิดนึง
โอ้โห
มีระเบิดกันกี่ลูกวะ
โอ้ยโดนไป60
Enemy there.
เหลือระเบิดลูกเดียวเองกู
ไม่มี
ที่เหลือไปไหนหมดวะ
น่าจะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย
Enemy.
ตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ไม่รู้ว่า
โดดมา
มุมโง่ๆของกูเล่นได้อ่ะมุมตรงเนี้ย
เหลือเศษหมดหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เนี่ยเสียมาก
สามที่เอง
There's an enemy close by.
The trap is set.
140
Here. Reloading.
Introducing a new
ชาร์จก่อน ตาย
อ้าว แปลว่าเสร็จแล้วอะตัวเดียวอะนู่นน่ะ
ที่เหลืออยู่โน่นเหรอ
เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยมันยิงกันเองตายหาหมด
อย่างโบเลยกูเนี่ย
กูไม่ทำอะไรเลย ไม่ยิงเองตายห่าหมดหรือคนละที่ละคนละคนละคน
ความโบนี่คืออะไร
อ่ะมันดู easy มาก
ไหน
ดูโอ้โหสองคำยิงอะไรเนี่ย อะไรอะ กูความสาวแต่ยิงอะไรวะน่ะ
ไหน